ลูกสะใภ้ตบหน้าฉันตอนที่ลูกชายไม่อยู่ เธอไม่รู้เลยว่ามีกล้องบันทึกทุกวินาทีไว้แล้ว บ้านในเช้าวันนั้นเงียบสงบ แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีครีมเข้ามาในห้องนั่งเล่น กลิ่นชาอุ่นๆลอยออกมาจากถ้วยที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ ฉันนั่งอยู่บนโซฟามองดูภาพครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางครัว ลูกสะใภ้ของฉันเดินเข้ามาสีหน้าเรียบเฉย ฉันยิ้มให้เธอหวังจะเริ่มบทสนทนาดีๆ แต่เธอกลับหยุดยืนตรงหน้าแววตาเย็นชา มือของเธอยกขึ้นรวดเร็ว เสียงตบดังชัดในความเงียบ ความร้อนแผ่ซ่านบนแก้มของฉันทันที หัวใจฉันเต้นแรงสับสนและตกใจ เธอหันหลังกลับเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอไม่รู้เลยว่ามีกล้องวงจรปิดติดอยู่มุมห้อง กล้องที่ฉันเพิ่งติดตั้งเมื่อสัปดาห์ก่อน ภาพทุกอย่างถูกบันทึกไว้ชัดเจน เสียงลมหายใจของฉันหนักขึ้น มือสั่นเล็กน้อยขณะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สายตาจับจ้องไปยังจอมอนิเตอร์ที่เชื่อมต่อกับกล้องนั้น ภาพบนหน้าจอปรากฏชัด เธอก้าวเข้ามาในกรอบภาพจากมุมสูง สีหน้าของเธอดูต่างไปจากปกติ ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเหมือนตอนอยู่ต่อหน้าลูกชายฉัน แววตาของเธอเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ฉันกดย้อนภาพช้าๆ ฟังเสียงตบที่ดังก้องในห้องอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้หัวใจฉันหดเกร็ง ลมหายใจติดขัดอยู่ในลำคอ มือฉันกำโทรศัพท์แน่นขึ้น ความรู้สึกทั้งเจ็บทั้งเสียใจประดังเข้ามา นี่ไม่ใช่สิ่งที่แม่สามีควรต้องเจอ ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก ภาพในหัววกกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อน วันที่ช่างเข้ามาติดตั้งกล้องในห้องนั่งเล่น ฉันเลือกมุมที่สามารถเห็นทั้งประตูครัวและโซฟา ตอนนั้นฉันเพียงแค่คิดเรื่องความปลอดภัย ไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้หลักฐานแบบนี้ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอก หัวใจฉันเต้นตามจังหวะนั้นอย่างไม่สม่ำเสมอ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแดดบ่ายส่องลงบนสนามหญ้า แต่ความรู้สึกในใจกลับเย็นวาบ ฉันได้ยินเสียงประตูห้องครัวเปิดอีกครั้ง เธอกลับเข้ามาในห้อง ถือถาดอาหารเล็กๆ วางลงบนโต๊ะโดยไม่สบตาฉัน ฉันรับรู้ถึงความตึงเครียดในอากาศ เสียงวางจานกระทบโต๊ะดังเกินจำเป็น เธอเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำ ราวกับทุกอย่างปกติ แต่ในหัวของฉันภาพจากกล้องยังชัดเจน ทุกวินาทีเมื่อครู่ยังวนซ้ำในความคิด ฉันมองไปที่แก้มของตัวเองในกระจกใกล้ๆ รอยแดงยังคงชัด ราวกับเป็นตราประทับของความไม่เคารพ เธอหยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ข้อความอย่างรวดเร็ว แสงจากหน้าจอสะท้อนบนใบหน้าของเธอ เธอยิ้มเล็กน้อยกับข้อความที่พิมพ์ ฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังคุยกับใคร แต่ความรู้สึกแปลกๆเริ่มก่อตัวในใจ ฉันพยายามวางสีหน้าให้เรียบ ไม่ให้เธอรู้ว่าฉันมีหลักฐานอยู่ในมือ เสียงลมจากเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอ แต่ในหูของฉันกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ฉันวางโทรศัพท์ลงช้าๆ แล้วหันไปหยิบถ้วยชาของตัวเอง รสชาติหวานขมตัดกัน เหมือนความรู้สึกในใจตอนนี้ ฉันเหลียบตามองกล้องที่ซ่อนอยู่ ไฟเล็กๆกระพริบอยู่ในมุมเงามืด ฉันรู้ว่าเวลาของการเปิดเผยจะมาถึง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เธอนั่งลงฝั่งตรงข้าม ดวงตาของเราสบกันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เธอจะก้มลงมองโทรศัพท์อีกครั้ง เสียงช้อนคนในแก้วดังเป็นจังหวะ เหมือนจงใจทำลายความเงียบ ฉันปล่อยให้ความเงียบกลับมาอีกครั้ง จนแม้แต่เสียงนาฬิกาก็ชัดเกินไป มือฉันลูบไปบนโต๊ะไม้เก่า สัมผัสถึงความเรียบและร่องรอยขีดข่วนที่เคยมีมา ทุกอย่างในบ้านนี้มีความทรงจำ แต่ตอนนี้ความทรงจำนั้นกำลังถูกทับด้วยเรื่องราวใหม่ เธอเอื้อมมือไปหยิบขนมปัง กัดเบาๆราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันรู้สึกว่ากำแพงระหว่างเราสูงขึ้นทุกวินาที ภาพลูกชายฉันผุดขึ้นในหัว เขาไม่เคยเห็นด้านนี้ของเธอ เขาเชื่อว่าเธออ่อนโยนและอบอุ่น ฉันจ้องมองไปยังหน้าต่างอีกครั้ง แสงแดดเริ่มอ่อนลง เงาของต้นไม้ทอดยาวเข้ามาในห้อง ฉันได้ยินเสียงนกร้องจากไกลๆ แต่ใจของฉันยังไม่สงบ เธอลุกขึ้นเก็บจาน เดินกลับไปทางครัว กลิ่นสบู่ล้างจานลอยออกมา ฉันลุกขึ้นช้าๆ เดินไปที่ห้องเล็กข้างๆ หยิบสมุดบันทึกออกมา ฉันเขียนวันที่และเวลาของเหตุการณ์ลงไป บันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด เพื่อไม่ให้ความทรงจำนี้เลือนหาย ฉันกลับมานั่งที่โซฟา จ้องมองโทรศัพท์ในมือ คลิปจากกล้องยังเปิดค้างไว้ ภาพใบหน้าของเธอในตอนนั้นยังชัด ฉันสัมผัสแก้มตัวเองอีกครั้ง ความร้อนยังไม่จางหาย หัวใจฉันหนักอึ้ง ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่แค่การตบธรรมดา มันคือสัญญาณของบางสิ่งที่ลึกกว่านั้น เสียงฝีเท้าของเธอกลับมาอีกครั้ง ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆ เธอเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มบางๆ ถามฉันว่าต้องการน้ำเพิ่มหรือไม่ ฉันตอบด้วยเสียงเรียบ เธอวางแก้วน้ำลงแล้วหันไปทางประตู ฉันมองตามจนเธอหายลับตา ลมหายใจฉันหนักขึ้นอีกครั้ง ฉันยกแก้วน้ำขึ้นจิบ น้ำเย็นแต่ไม่สามารถดับความรู้สึกร้อนในใจได้ สายตาฉันหันกลับไปมองจอมอนิเตอร์ คลิปยังวนซ้ำอยู่ ภาพการยกมืออย่างรวดเร็ว เสียงตบชัดเจน ใบหน้าของฉันตอนรับแรงกระแทกนั้น ฉันรู้ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่เปลี่ยนความสัมพันธ์นี้ไปตลอดกาล ฉันเอนตัวพิงโซฟา มองเพดานที่เงียบงัน เสียงเครื่องปรับอากาศยังคงดังสม่ำเสมอ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยเสียงคำถาม ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น ฉันทบทวนทุกเหตุการณ์ย้อนหลัง ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เธอยิ้มเสมอเวลาลูกชายฉันอยู่ใกล้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนต่อหน้าเขา แต่ตอนนี้ภาพตรงหน้ามันแตกต่าง เหมือนฉันกำลังเห็นอีกตัวตนหนึ่งของเธอ ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างปกปิดมานาน มือฉันวางบนตักอย่างแน่น รู้สึกถึงความอุ่นที่ยังค้างบนแก้ม สายตาฉันเหลือบไปมองนาฬิกาแขวนบนผนัง เข็มสั้นและเข็มยาวเดินช้าเหมือนจงใจ เวลาผ่านไปอย่างหน่วงหนัก ฉันลุกขึ้นเดินไปหยุดที่หน้าต่าง มองเห็นลานบ้านที่เคยคุ้นตา แดดบ่ายกลายเป็นแสงเย็นของช่วงเย็น เงาต้นไม้ไหวตามแรงลมอ่อนๆ แต่ใจฉันกลับไม่สามารถสงบลงได้ ฉันหันกลับมามองกล้องในมุมห้อง ไฟเล็กๆยังคงกระพริบอย่างสม่ำเสมอ มันเหมือนตาคู่หนึ่งที่เฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหว ฉันรู้ว่าฉันมีพยานอยู่ในมือแล้ว แต่การใช้มันต้องคิดให้รอบคอบ เสียงตู้เย็นดังเบาๆจากในครัว กลิ่นอาหารที่เธอทำยังคงลอยมา ฉันเดินช้าๆไปทางครัว เธอกำลังยืนล้างจาน น้ำไหลลงอ่างเสียงสม่ำเสมอ ฟองสบู่ลอยขึ้นมาตามกระแสน้ำ เธอเงยหน้ามามองเพียงชั่วครู่ แล้วกลับไปทำต่อโดยไม่พูดอะไร ฉันยืนมองจากด้านหลัง สังเกตทุกท่าทางของเธอ ไหล่ของเธอตึงและขยับอย่างรวดเร็ว เหมือนต้องการรีบจบงาน ฉันเดินไปหยุดใกล้ๆ เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงปกติ เธอตอบสั้นๆ โดยไม่หันมา น้ำเสียงนั้นเย็นเฉียบ ฉันรู้สึกเหมือนมีระยะห่างที่มองไม่เห็น หลังจากล้างจานเสร็จเธอเช็ดมือกับผ้าขาว แล้วเดินผ่านฉันไปโดยไม่สบตา กลิ่นสบู่ยังคงติดอยู่ในอากาศ ฉันกลับมานั่งที่โซฟาอีกครั้ง มองจอมอนิเตอร์ที่เปิดอยู่ นิ้วฉันเลื่อนย้อนภาพช้าๆ ทุกครั้งที่เห็นมือของเธอฟาดลงบนแก้มฉัน หัวใจฉันบีบรัด มันไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย แต่มันคือการไม่ให้เกียรติอย่างรุนแรง ฉันนั่งนิ่งอยู่นาน ฟังเสียงหัวใจเต้นในหูตัวเอง จนกระทั่งได้ยินเสียงประตูเปิด ลูกชายฉันกลับมาบ้าน เสียงฝีเท้าของเขาเดินตรงมาทางห้องนั่งเล่น ฉันยิ้มให้เขาเหมือนปกติ เขานั่งลงข้างๆ ฉันถามว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ฉันตอบสั้นๆว่าเหมือนทุกวัน ไม่ให้เขารู้ความจริงในตอนนี้ เธอเดินออกมาจากครัว ส่งยิ้มให้เขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายิ้มตอบกลับอย่างอบอุ่น ฉันมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนกำลังดูละครที่ตัวเองเป็นผู้แสดงร่วม แต่ไม่สามารถพูดบทของตัวเองออกมาได้ ฉันหันไปมองกล้องอีกครั้ง รู้ว่าหลักฐานอยู่ตรงนั้น แต่เวลาที่เหมาะสมยังมาไม่ถึง เธอนั่งลงข้างเขา วางมือบนแขนของเขาอย่างสนิทสนม หัวเราะเบาๆกับเรื่องที่เขาเล่า ฉันนั่งฟังแต่หัวใจกลับลอยไปอยู่ที่ภาพในคลิป ภาพที่ฉันรู้ว่ามันจะเปลี่ยนทุกอย่าง แสงจากโคมไฟบนโต๊ะส่องลงบนใบหน้าของเธอ เธอดูอ่อนโยนต่อหน้าเขา แต่ฉันรู้ว่าอีกด้านหนึ่งไม่เป็นเช่นนั้น ฉันจิบชาช้าๆพยายามควบคุมความคิด ในหัวฉันมีแต่คำถามว่าจะทำอย่างไรต่อไป ฉันมองไปที่โทรศัพท์บนโต๊ะ เพียงกดปุ่มไม่กี่ปุ่มคลิปนี้ก็สามารถถูกส่งออกไป แต่ถ้าทำตอนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนทันที ฉันยังไม่พร้อมให้เรื่องราวปะทุออกมา เสียงหัวเราะของเขากับเธอยังดังอยู่ข้างๆ ฉันพยายามซ่อนสีหน้าที่แท้จริง มือฉันลูบแก้มเบาๆราวกับจะลบความรู้สึกนั้นออก แต่ร่องรอยในใจก็ยังคงอยู่ เธอลุกขึ้นไปหยิบของในครัว ฉันเหลือบตาไปมองเขา เขาดูมีความสุขและไม่รู้อะไรเลย ฉันหันกลับไปที่จอมอนิเตอร์อีกครั้ง ภาพในนั้นนิ่งราวกับรอเวลา ฉันรู้ว่าวันหนึ่งจะต้องเปิดมันให้เขาเห็น แต่ตอนนี้ฉันเพียงเก็บมันไว้ในความเงียบ เงียบที่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความจริง ฉันนั่งนิ่งอยู่บนโซฟา เสียงในครัวยังคงดังเป็นจังหวะ เสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆ ฉันมองไปที่แก้วชาในมือ ไอน้ำอุ่นเริ่มจางหาย รสชาติในปากกลายเป็นขมฝาด หัวใจฉันยังเต้นแรง แต่สีหน้าต้องคงความปกติ ลูกชายฉันหันมามอง ถามว่าฉันโอเคหรือไม่ ฉันพยักหน้าแทนคำตอบ เขายิ้มบางๆก่อนหันกลับไปมองโทรทัศน์ ฉันรู้ว่าเขาไม่สังเกตสิ่งผิดปกติ เธอเดินออกมาจากครัวอีกครั้ง ถือถาดขนมและผลไม้ กลิ่นหอมของผลไม้สดลอยมา เธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนหวาน แล้วนั่งลงข้างๆเขาอีกครั้ง มือของเธอแตะที่แขนเขาเบาๆ เขาหัวเราะกับสิ่งที่เธอพูด ฉันนั่งมองภาพนั้นเงียบๆ เหมือนกำลังดูเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องกับฉัน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกค้างคา ฉันเหลือบตาไปที่โทรศัพท์บนโต๊ะ คลิปจากกล้องยังคงอยู่ที่เดิม เพียงกดปุ่มไม่กี่ปุ่มทุกอย่างก็จะเปลี่ยน แต่ฉันยังเลือกที่จะรอ เสียงนาฬิกาเดินดังในความเงียบ ฉันหันไปมองภาพครอบครัวบนผนัง ภาพนั้นถ่ายเมื่อปีที่แล้ว รอยยิ้มของทุกคนยังสดใส ไม่มีร่องรอยของความแตกแยก ฉันลุกขึ้นช้าๆเดินไปหยุดที่หน้าต่าง แสงไฟจากบ้านข้างๆเริ่มเปิด อากาศเย็นแผ่วเข้ามาทางรอยแง้มของหน้าต่าง ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก พยายามเรียบเรียงความคิด ฉันต้องคิดแผนให้รอบคอบ เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เธอลุกไปหยิบและเดินออกไปคุยข้างนอก ฉันมองตามเธอจนลับตา หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ลูกชายฉันยังคงนั่งดูโทรทัศน์ ไม่รับรู้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ฉันเดินกลับไปนั่งที่เดิม หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดดูคลิปซ้ำอีกครั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของเธอชัดเจน แววตาและสีหน้าของเธอไม่สามารถปฏิเสธได้ ฉันเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋าเสื้อ เสียงประตูเปิดอีกครั้ง เธอกลับเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม วางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ และทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ฉันพยายามไม่สบตากับเธอ แต่ก็รู้สึกได้ว่าเธอมองมา สายตานั้นทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบ ฉันนั่งฟังเสียงทีวี แต่ในหัวไม่ได้จับใจความอะไรเลย ความคิดเดียวคือจะทำอย่างไรกับสิ่งที่อยู่ในมือ ฉันเหลือบตาไปมองลูกชายอีกครั้ง เขายังคงหัวเราะกับรายการที่ดู ฉันไม่อยากให้เขาเจ็บปวดจากความจริงนี้ แต่ก็รู้ว่าปิดไว้ตลอดไปไม่ได้ เธอลุกขึ้นเก็บถาดขนม เดินเข้าครัวไปอย่างเงียบๆฉันลุกตามไปช้าๆยืนมองเธอล้างมือที่อ่างน้ำเสียงน้ำไหลดังก้องในครัวเธอเงยหน้ามามองฉันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหันกลับไปทำต่อไม่มีคำพูดใดออกมาจากปากเราเพียงแค่เสียงน้ำและความเงียบที่หนาหนักฉันเดินถอยออกมาช้าๆกลับไปนั่งที่โซฟาอีกครั้งมองไปรอบๆห้อง บ้านหลังนี้เคยอบอุ่นแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดฉันมองไปที่มุมห้องที่มีกล้องวงจรปิดมันบันทึกทุกอย่างไว้แล้วฉันเพียงต้องเลือกเวลาที่เหมาะสม เพื่อเปิดเผยความจริงนี้เสียงฝีเท้าของเธอดังขึ้นจากครัวฉันหันไปมองอย่างระวัง เธอเดินออกมาพร้อมแก้วน้ำวางลงบนโต๊ะตรงหน้าฉัน รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเธอแต่ในดวงตาไม่มีรอยยิ้มแม้แต่น้อยฉันยกแก้วขึ้นจิบช้าๆน้ำเย็นไหลลงคอแต่ความรู้สึกร้อนในใจยังไม่จางหายเธอนั่งลงข้างๆลูกชายฉันอีกครั้งจับมือเขาไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันมองภาพนั้นอย่างเงียบงัน รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยผ่านไปได้เวลาผ่านไปอย่างช้าๆเสียงโทรทัศน์กลายเป็นเพียงฉากหลัง ในหัวฉันมีเพียงความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวแต่ฉันจะรอให้ถึงวันที่ทุกอย่างพร้อมวันที่ความจริงนี้จะถูกเปิดเผยต่อหน้าเขาและต่อหน้าเธอ คืนนั้นบ้านเงียบกว่าปกติเสียงทีวีถูกปิดลง เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ฉันนั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นแสงไฟสลัวจากโคมมุมห้องส่องลงบนโต๊ะไม้โทรศัพท์ยังอยู่ในมือฉันคลิปจากกล้องถูกเปิดอีกครั้งทุกภาพเหมือนตอกย้ำความรู้สึกฉันมองแก้มตัวเองในกระจกเงาบนผนัง รอยแดงเริ่มจางแต่ความรู้สึกยังคงอยู่หัวใจเต้นแรงเมื่อคิดถึงเหตุการณ์ฉันพยายามหายใจช้าๆเพื่อสงบลง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นที่บันได เธอเดินลงมาช้าๆในมือถือแก้วน้ำสายตาของเราเจอกัน ฉันไม่หลบตาเธอหยุดยืนเพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะเดินผ่านไปโดยไม่พูดอะไรกลิ่นน้ำหอมของเธอลอยตามมาฉันวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะลุกขึ้นไปที่ห้องครัวเปิดตู้เย็นหยิบน้ำเย็นมาดื่ม ความเย็นไม่ได้ช่วยลบความคิดในหัวฉันมองไปยังกล้องที่ติดอยู่มุมห้องอีกครั้งมันเงียบแต่ก็ยังจับตาดูทุกอย่าง ฉันรู้ว่าหลักฐานนี้คือพลังของฉันแต่พลังแบบนี้ใช้ได้เพียงครั้งเดียวฉันต้องแน่ใจว่ามันจะถูกใช้ในเวลาที่ถูกต้อง เสียงนาฬิกาในครัวดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอฉันยืนพิงเคาน์เตอร์ครู่หนึ่ง คิดถึงวันที่ลูกชายจะรู้ความจริง ใบหน้าของเขาผุดขึ้นมาในความคิดแววตาเชื่อใจของเขาทำให้ฉันลังเล ฉันกลับไปนั่งที่โซฟา หยิบสมุดบันทึกขึ้นมา เขียนทุกเหตุการณ์อย่างละเอียด วันที่เวลาอารมณ์และสิ่งที่เธอพูด ฉันต้องการบันทึกไว้ทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ใครมาบิดเบือน เสียงฝนเริ่มตกลงมานอกบ้าน หยดน้ำกระทบหลังคาอย่างต่อเนื่อง กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาทางหน้าต่าง ฉันปิดหน้าต่างช้าๆ ความเงียบกลับมาพร้อมกับเสียงฝน ฉันหยิบโทรศัพท์อีกครั้ง กดหยุดภาพตรงจังหวะมือของเธอกำลังฟาดลงมา ภาพนั้นค้างอยู่บนหน้าจอ ฉันมองมันนานหลายวินาที แล้วเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋าเสื้อ เสียงฝีเท้าของลูกชายดังมาจากบันได เขามองฉันแล้วถามว่าไม่ไปนอนหรือ ฉันยิ้มบางๆบอกว่าจะขึ้นไปอีกสักพัก เขาพยักหน้าแล้วเดินขึ้นไป เธอไม่ได้อยู่กับเขาในตอนนี้ ฉันนั่งนิ่งอยู่คนเดียว มองไปที่มุมห้องที่มีกล้องติดอยู่ ไฟเล็กๆยังคงกระพริบเป็นสัญญาณว่ามันทำงาน ฉันรู้ว่าทุกวันจากนี้ฉันจะเฝ้ารอดู เฝ้ารอจังหวะที่ทุกอย่างพร้อม ฝนตกหนักขึ้น เสียงน้ำไหลจากรางน้ำดังต่อเนื่อง ฉันหลับตาฟังเสียงฝน แต่ภาพในหัวก็ยังเป็นเหตุการณ์เดิม ฉันกำมือแน่น ความเย็นจากฝนด้านนอกตัดกับความร้อนในใจ ฉันรู้ว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ และฉันจะไม่ปล่อยให้มันถูกลืม เช้าวันต่อมาแสงแดดส่องเข้ามาในห้อง เสียงนกร้องดังจากนอกหน้าต่าง ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมความคิดเดิม วันนี้เธอยังอยู่ในบ้าน และวันนี้ฉันก็ยังมีคลิปอยู่กับตัว เธอเดินผ่านหน้าห้องของฉันตอนเช้า ส่งยิ้มจางๆเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ฉันมองทะลุรอยยิ้มนั้น เธอไปช่วยลูกชายฉันเตรียมอาหารเช้า หัวเราะกับเขาในครัว เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนที่เธอใช้กับฉัน ฉันนั่งเงียบจิบชา รอเวลาเหมือนนักล่าที่เฝ้าซ่อนตัว ฉันรู้ว่าเวลาจะนำความจริงมาสู่แสงสว่าง และในวันนั้นเธอจะไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป บ่ายวันนั้นแดดอ่อนลอดผ่านผ้าม่าน กลิ่นชาอุ่นลอยอยู่ในห้องนั่งเล่น ฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้ โทรศัพท์วางอยู่ตรงหน้า คลิปจากกล้องยังคงอยู่ในนั้น แต่วันนี้ฉันเปิดมันต่อหน้าลูกชาย เขานั่งเงียบมองภาพบนหน้าจออย่างตั้งใจ แววตาของเขาเปลี่ยนไปช้าๆ จากความสงสัยเป็นความตกใจ จากความตกใจเป็นความเงียบงัน เขาหันมามองฉัน ไม่มีคำพูดใดออกมาในทันที ฉันเพียงพยักหน้าเบาๆ เหมือนบอกว่านี่คือความจริง เธอยืนอยู่ตรงประตูห้องนั่งเล่น สีหน้าแข็งค้าง รอยยิ้มที่เคยใช้บ่อยไม่อยู่บนใบหน้าอีกต่อไป ดวงตาของเธอสบกับฉัน เพียงเสี้ยววินาทีนั้นทุกอย่างก็ชัดเจน ลูกชายของฉันลุกขึ้น เดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไร เหลือเพียงฉันกับเธอในความเงียบ เสียงนาฬิกาบนผนังเดินชัดเจน ฉันจิบชาช้าๆ วางถ้วยลงบนโต๊ะอย่างมั่นคง แล้วลุกขึ้นเดินผ่านเธอไป ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดอีก ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว และจากนี้ไปทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม ฉันก้าวออกไปนอกบ้าน ลมบ่ายพัดอ่อนๆ แดดอบอุ่นสัมผัสผิว ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก รู้สึกเหมือนปล่อยบางสิ่งที่หนักออกจากใจ แม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่ฉันรู้ว่าฉันได้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว